ตักน้ำในทุ่งนารด ต้นไม้เด้อเพื่อนนี่
ได้หมดแล้ว
ไม่มีเงินค่าใส่น้ำประปาเนาะ ก็เลยต้อง ก็เลยต้องตักน้ำจากทุ่งนามารดนี่ นี่สวนที่เราเคยมาถ่ายให้เพื่อนดูครั้งหนึ่งแล้วเนาะสองครั้งแล้ว วันนี้มาฝนไม่ตกห้าวันแล้ว เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วไม่ตกเนาะ โอ้นี่ต้องตักน้ำเป็นครุเป็นครุอย่างนี้ เป็นถังนี้มาเท มารดทีละขันทีละขันเพื่อนพอให้รอดไปก่อน
หรือยัง
รอฝนตกเนาะ
บ่ายหรือยัง โอ้ยังมันได้
อืมเรื่องอ่ะ
รูดเมื่อฟัน
อ๋อ นี่เป็นแตงไทยเนาะนี่ รถแตงแตงกวาแตงกวา
ได้แต่แต่ว่าแต่
พูดผิดเนาะแตงกวาเนาะ
ผม ว่าขึ้น
อ๋อแตงร้านเขาเรียกว่าแตงร้านครับแตงร้าน ถ้าลูกใหญ่ นี่ปลูกแถวหนึ่งปลูกสองแถวแถวเดียว
อืมตอน เจนั่นกำลังขึ้น
อ๋อ
ตัวนี่มันไม่มันขึ้นลูกขึ้นต้นเดียว
ดินมันแข็ง ดินแข็ง อ๋อ อีกแถวหนึ่งเนาะแตงร้านเหมือนกัน กำลังขึ้นอยู่
มันก็ขึ้นดีนะคน
อ๋อ ปลูกพืชผสมผสานเด้อเพื่อน นี่เป็นสวนมันเทศที่เรามาถ่ายรอบหนึ่งแล้วให้ชมกันเนาะ ปลูกกับกล้วยด้วยอันนี้ก็เรามา
ถ้าปลูกทันนี่นี่ต้นต้นเลย
โอ้อีกสวนอีกรอบหนึ่ง
สาม
อันนี้ปลูกใหม่เนาะนี่เดี๋ยวขยายให้ดูก่อน นี่งอกแล้วนี่เริ่มงอกแล้ว
เอาตรึงมาไม่รู้จะได้ ขึ้นบ่
เอาไม้มาให้ขึ้นบ่มาใส่ให้ขึ้นบ่ไว้ให้ขึ้นนี่กำลังกำลังงอกอยู่เตรียมไม้ก่อนแล้วบ่ อ๋อนี่ก็เตรียมไม้รอแล้วนี่ นี่เอาไม้ธรรมดานี่แหละนี่ เอาไม้เอ เอาไม้แถวแถวใกล้ๆบ้านนี่แหละกิ่งไม้ที่ แถวบ้านนี่แหละเนาะ โอ้ย <laughs> ต้องรดน้ำมันเพื่อนน้ำฝนไม่ตกเนาะนี่ก็เลยต้องรด
เอาโอ่งมาก็จะเอาแตงโอ่งแล้ว
โอ้
มีน้ำใส
แต่มันเขาทนได้อยู่เพื่อนแต่ว่าแตงแตงร้านหรือแตงกวานี่ทนไม่ได้ ก็ต้องรดน้ำไปก่อนรอฝนลงมาก่อน
ลงมาลงมา
นี่เพื่อน ฝั่งนี้ก็อันนี้แตงแตงไทย แตงไทยสวยอยู่ ก็จะทนแรงได้อยู่ ปลูกพืชผสมผสานกันทุกอย่าง
นี่แต่แตงไทย
โอ้เลื้อยแล้วแตงไทยนี่เลื้อยแล้ว
จะเอาลูกออกร้านแล้ว ต้นไม้สมบูรณ์นะต้นแบบนี้
ใช่มันไม่ได้โดนฝน ฝนไม่ค่อยตกบ้านเราไม่รู้เป็นไรฝนไม่ตก
เหี่ยวเหี่ยว
เมื่อวานที่อื่นก็ตกจนบ้านเราไม่ตกเนาะ บรรยากาศตอนใกล้ค่ำเพื่อนๆ ตอนใกล้ค่ำเนาะ
แย่แย่แย่
มารดต้นไม้ รดพืชรดผักในสวน กำลังปลูกได้ไม่นานฝนก็ทิ้งช่วงเนาะอากาศแรงเลย แรงมาก นี่กล้วยก็แห้งโคนต้นแห้งต้องรดน้ำ รดนิดๆหน่อยๆพอให้เขา อยู่รอดไปก่อนรอฝนตก
รอบนี้ ดำก็ไม่ถอด รอบนี้ดำก็มันเวทเนี่ยไป
ไหน อ๋อปลูกตอนไหน
ตอนเช้าเอง
โอ้ทำไมไม่เหี่ยวร้อนจน
เออเนาะเออ
แปลกเนาะ
มันดีเนาะ
มะเขือนี่ไม่เหี่ยวปลูกแต่เช้าแต่ร้อนมากเลยไม่เหี่ยวเนาะ มะเขืออะไรนี่
มะเขืออะไรมะเขือพวง
มะเขือพวงหรือมะเขือเปราะ
คือเนี่ยไอ้ลูกใหญ่ๆ
ลูกใหญ่มะเขือลูกใหญ่ อ๋อ ปลูกติดกันจัง
เออไอ้นี่ว่าให้มันขึ้นไป
ให้มันอยู่ไปให้แต่เกิดเนาะ
อืมให้มันขึ้น
เราปลูกหลายอย่างเนาะ มีต้นอะไรก็มามาปลูกรวมกันเลยใกล้ๆกันที่ว่างๆตรงไหนก็ปลูกตรงนั้นเลยเพื่อน ไม่ได้สนใจว่าอยู่ตรงไหนหรอก
นี่มาเจโดนี่นี่ดีด้วยนี่ ยาแบบนี้ไว้ดีเลย
<laughs>
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้เอาวัวเข้ามาเนาะช่วงนี้ เดี๋ยวตอนเอาวัวเข้ามาจะล้อมไม้ข้างๆค่อยล้อมข้างๆนิดหนึ่งเวลาตรงที่ปลูกกล้วยก็จะล้อมรั้วเอาล้อมไอ้ตะข่ายอะไรอย่างนี้เนาะเอาไม้ล้อม เอาวัวไม้กินหญ้าข้างใน ที่ว่างๆตรงนี้ก็เก็บฟางไว้เพราะว่าแบ่งพื้นที่เนาะปลูกพืชข้างๆ ตรงกลางเอาไว้ให้วัวเข้ามา
ยกตรงนี้บอก
อันนี้จะยกใหม่บอกเราไอ้ที่เก็บฟางจะยกให้สูงนิดนึง ไม่ต้องสูงมากหรอกถ้าสูงมากมันจะฝนสาดอีก
มากแล้วมืดแล้ว
มืดแล้วกลับก่อน ก็มารดต้นไม้ในสวนเด้อ <laughs> รอบเย็นเนาะใกล้จะค่ำแล้ว
ไปเขาเขาจัดงานอะไรก็มาออกมาก็ไม่ออก
<laughs> ออกทันนี่ออกทันนี่ปิดก่อนเด้อนี่